สวัสดีครับพี่น้อง เอาพ่อครับอ้ายแสนเกษตรบ้านนาคือเก่าพี่น้อง คลิปนี้กันเลาะ ชมเขา เขาหน้าบ้านพี่น้อง แปลงนี้เป็นเขาหน้าบ้านนะครับ หน้าบ้าน กขหกพี่น้อง อีเตี้ยเขาอีเตี้ยกขหกนะครับ ก็เกิดดีอยู่พี่น้องนาอยู่ อีเตี้ยกขหก นะครับนี่ หน้าบ้าน ตรงนี้เป็นหน้าบ้านพี่น้อง เนี่ย ก็งามอยู่หนาอยู่ดอกพี่น้อง ก็สิได้เอาปุ๋ยมาหว่านอยู่บาดนี้เพราะว่าใบมันก็เหลืองออกเหลืองๆแหน่อยู่เนาะพี่น้อง สิได้ หลังจาก ฝนตกแล้วก็มีน้ำขังพี่น้องน้ำขังแล้วเราก็สิได้ ไอ้แสนก็ได้หาปุ๋ยมาใส่มาหว่านให้มันเขียว ให้มันงาม เก่าๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ก็งามอยู่ ออกมาเลาะเบิ่ง น้ำหน้าล่ะพี่น้อง เกษตรบ้านนาค่ะนี่แหละ วิถีบ้านๆเฮาก็ ยามแล้วเช้ายามแลงก็เลาะเบิ่งน้ำไร่น้ำนาล่ะพี่น้อง นี่ล่ะเราเห็น หว่านไว้ให้มันเกิดดีเราก็ นี่ล่ะมีความสุข เห็นท้องไร่ท้องนาแล้วก็มันก็ อิ่มตาอิ่มใจ เกิดขึ้นดีแล้วเห็นผลผลิตของเราเนาะ อืมเป็นตา เกิดดีเกิดหนางามบัดนี้ก็สิได้เอาปุ๋ยมาใส่ ให้เขียว เลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะมันก็สิเดือนเก้าจักหน่อยก็เดือนสิบ จักหน่อยปีหน้าก็เออเดือนหน้าก็สิบุญข้าวสากก็คือว่าล่ะ ใกล้แล้วจ่อแล้วใครอยู่มีน้ำขังแล้วฝนตกมาใส่เนาะพี่น้องเนาะ ช่วงบางหันมันก็ตกบ่พอสิได้ บัดนี้ก็มาเลาะเบิ่งข้าว หน้าน้ำเออเบิ่งน้ำนี่ก็สิหาปุ๋ยมาใส่ตัวบัดนี้เนาะ นี่ล่ะอีสานบ้านเฮาจั่งซี้ล่ะพี่น้องอีสานบ้านเฮา นี่วิถีชาวไร่ชาวนาเฮาก็จั่งซี้ล่ะคือว่า ยามเช้ายามแลงก็เลาะเบิ่งน้ำนานี่ล่ะ ไป วิถีบ้านบ้าน ท้องไร่ท้องนาเนาะพี่น้อง เบิ่งข้าวแล้วก็ขึ้นไร่เบิ่งมันสำปะหลังไร่อ้อยไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องเนาะ นี่ก็ปลูกกล้วยไว้นำคันแทพี่น้องคันนาเรา กำลังเป็นเครือ เป็นเครือแล้วแต่ว่าบ่ทันได้ใหญ่กล้วยก็ได้เนาะ นี่ กล้วย อีหว่องเรา พู้นฝั่งพู้นปลูกไว้หลายอยู่กล้วยก็ได้พี่น้องฝั่งพู้นพู้น ไปทางฝั่งพู้นก็ปลูก กล้วยก็หลายอยู่ นะครับเนาะ โอ้เสียงปลาสวบพี่น้อง ปลาสวบ มีปลาอยู่ตัวเดียว บ่ได้มาใส่ใส่แต่อัน ที่แรก กล้วยเขี้ยกล้วย บ่ทันได้ใหญ่พี่น้อง เอาเลาะเบิ่งไร่เบิ่งนา เกษตรบ้านๆเกษตรบ้านนาก็นี่ล่ะเฮาก็เกิดอ้ายแสนก็เลาะเบิ่งไร่เบิ่งนาจั่งซี้ล่ะยามมื้อเช้ายามมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะก็เบิ่งไร่เบิ่งน้ำล่ะเฮาน้ำนาน้ำข้าวเฮา เอา ฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์อ้ายแสนเกษตรบ้านนาครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับคลิปนี้อ้ายแสนลาพี่ลาน้องไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ โอ้กล้วย